สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีตุลทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ไปจนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ การอ้างอิงนะคะจะเป็นไปตามแบบตะวันตกนะคะ แต่เพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะรับชมแบบลัคนาราศีไทยนะคะ ก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงพลังงานภาพรวมเท่านั้นนะคะ เป็นเพียงดวงโดยรวมค่ะ เพราะฉะนั้นรับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ Moonology นะคะ Moonology ค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะ ไพ่บอกว่า it's time to take action นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ สิ่งใดก็ตามนะคะที่คุณนะคะกำลังลังเลสงสัยอยู่นะคะ ว่าจะทำดีไม่ทำดีอะไรต่างๆนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำมันสักทีแล้วค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ใช่เวลานะคะ ที่คุณจะต้องลงมือทำนะคะ ก็ให้เขียนแพลนออกมาก่อนก็ได้นะคะ ลองเอ่อนึกถึงวิธีการที่คุณจะแก้ไขปัญหานะคะดำเนินการอย่างไรนะคะ มันจะได้ไม่เสียเวลาเปล่าเนอะ แล้วช่วงเอ่อช่วงใดก็ตามนะคะ ที่เกิดมันมีโอกาสที่จะได้ลงมือทำจริงๆเนี่ย คุณจะได้หยิบมันมาใช้นะคะ ก็จะประมาณนี้ เรามาดูกันที่เรื่องของไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ โอ้โห ตัวตนของคุณในช่วงนี้นะคะ มันเป็นอย่างไรคะ ชาวราศีตุล ปวดหลังเหรอคะ ออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่าคะ Ten of Swords มาเลยนะคะ Page of Wands ค่ะ The Fool แล้วก็ Eight of Wands นะคะสำหรับชาวราศีตุลช่วงนี้คุณจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องของการพักผ่อนนอนหลับ การหักโหมทำงานมากจนเกินไปนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการปวดหลังออฟฟิศซินโดรมไมเกรนนะคะ ในตอนใกล้ๆนี้แหละนะคะ คุณกำลังจะได้เริ่มงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ การศึกษาที่ใหม่ๆนะคะ หรือมีเรื่องของการเดินทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในตอนนี้เนี่ย คุณจะต้องกลับมาฟิตแล้วแหละนะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่เจ็บหนักมานะคะ อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนงานนะคะ โยกย้ายงานแบบไม่ยุติธรรมนะคะ ในตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณจะต้องมุ่งมั่น ละทิ้งอดีตไปนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิตค่ะนะคะ พยายามหยิบจับอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะ ตั้งสตินะคะ แล้วก็ปล่อยพลังงานลบๆเนี่ย สิ่งที่มันเป็นอดีตที่มันเคยเจ็บปวดนะคะ การหักหลังคดโกง เสียใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้แล้วนะคะ สำหรับชาวราศีตุลอย่ามัวแต่จมนะคะ เสียเวลาชีวิตเนาะ อ่ะ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คล้ายๆกับเรื่องภาพรวมที่พูดไปเมื่อกี้แหละนะ สำหรับคนโสดนะคะ ดูแล้วเนี่ยคุณยังคงต้องการเรื่องของการปลดปล่อยนะคะ เรื่องของพลังงานลบๆ อะไรก็ตามที่คุณเคยเจอมานะคะ อย่างที่บอกเนาะ อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ การหักหลังเสียใจ การคดโกง หรือแม้กระทั่งเรื่องของการทำร้ายจิตใจ ทำร้ายร่างค่ะ ร่างกายกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะต้องปลีกตัวเองออกมานะคะ แล้วพาไป เอาพาตัวเองไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ หรือไปพื้นที่ใหม่เลยนะคะ หนีไปนะคะ ไพ่ ไพ่เตือนประมาณว่าหนีไปเถอะนะคะ จากจุดตรงนี้นะคะ คุณจะต้อง เอ่อ ให้เวลากับตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะ เอ่อ ไปท่องเที่ยวเดินทางเพื่อสร้างแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะกลับมามุ่งหน้าทำงานทำเงินของคุณต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ดีอยู่แล้วนะคะ ต้องดูแลกันมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นในฝั่งเขาหรือฝั่งคุณอาจจะสลับกันได้นะคะ แต่ในเรื่องของสุขภาพ การหักโหมกันในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามที่จะพูดคุยสื่อสารให้กำลังใจกันอย่างมากที่สุดเลยนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็พยายามที่จะหาเวลาดีๆนะคะ ไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ ไปท่องเที่ยวเดินทางนะคะ ไปทะเลภูเขาน้ำตกอะไรก็ได้นะคะ เป็นกิจกรรม outdoor นะคะ ที่จะทำให้คุณและเขาเนี่ยสามารถที่จะ set zero ชีวิต ทั้งคู่ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสดใสมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ คุณจะต้องหาวิธีในการที่จะ release พลังงานนะคะ ที่มันไม่ดีนะคะ เก่าๆออกไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอดีตที่คุณเคยเจอมามันคืออะไรนะคะ คุณเนี่ย ที่ผ่านมานะ อาจจะเป็นคนที่มุทะลุใจร้อนนะคะ ทำอะไรด้วยแบบ อาจจะเน้นอารมณ์เป็นหลักนะคะ อยากทำอะไรก็ทำ อยากจะไปไหนก็ไป ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอะไรนะคะ มุทะลุทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะคะ ก็เลยเจ็บหนักเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการขับรถเร็วด้วยก็ได้นะคะ ตอนนี้อาจจะเจ็บป่วยเจ็บไข้จากการที่ เอ่อเรื่องของการเดินทางอะไรบางอย่างนะคะ จะเจออุบัติเหตุอะไรมาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะคะ อืม คุณ เหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยยืดหยุ่นอะไรกับชีวิตนะคะอ๋อเป็นคนใจร้อน เป็นคนมุทะลุอย่างที่บอกไปนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยมันเหมือนมีจุดเปลี่ยนบางอย่างในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ ที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะ ที่คุณจะต้องเอ่อมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตนะคะเอ่อที่ผ่านมาจะเป็นคนที่ไม่ยืดหยุ่นกับอะไรเลยนะคะ เป็นคนตึงๆนะคะ คิดอย่างไรทำแบบนั้นนะคะ จะไม่มีแพลน B แพลน C อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ประประสบการณ์ที่คุณเคยเจอมานะคะ มันได้สอนคุณแล้วค่ะ ว่าถ้าคุณประพฤติตัว แบบเดิมๆนะคะ คุณจะเจอกับอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตุลนะคะอ่ะให้อภัยตัวเองซะ แล้วเริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะคะ It's time to take action ค่ะ Moonology บอกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเริ่มต้นนับหนึ่งกับชีวิตได้เลยนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ สุขภาพเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องมากๆเลยนะคะ ชาวราศีตุลคุณจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์อาจจะมีในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ นอนซมเป็นไข้ที่บ้านหรือจะเป็นในเรื่องของ ออฟฟิศซินโดรมอย่างที่บอกไปหรือเรื่องของกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนตรงนี้ต้องระวังเอาไว้มากๆเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดด้วยนอนโรงพยาบาลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ตอนนี้เลยนะคะเอ่อในเรื่องของหน้าที่การงานเตยคิดว่ามันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะทำอะไรได้นะคะ ช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยโดยเฉพาะสองสัปดาห์แรก อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้องอดทนอดกลั้นนะคะ ภาวะอารมณ์ต่างๆนะคะ คุณจะต้องใจเย็นให้มากที่สุดนะคะ แล้วการอดทนของคุณเนี่ยมันจะตอบแทนคุณด้วย The Star นะคะ คุณจะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะคะ มีหน้ามีตาในจุดที่คุณยืนอยู่นะคะ มีสปอตไลท์ส่องคุณมาเลยแหละนะคะ ในสิ่งใดก็ตามนะคะ ที่คุณกำลังทำอยู่ อดทนทำอยู่ในขณะนี้นะคะ มันจะตอบแทนคุณได้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นลักษณะของยูทูบเบอร์เน็ตไอดอลนะคะ หรือใครที่ใช้สื่อโซเชียลเยอะๆเนี่ย คุณจะปังมากเลยนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วคุณก็จะมีเวลาได้ดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงของเอ่อปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อืม อาจจะมีเรื่องของการดูแลตัวเองในเรื่องของโภชนาการ ดื่มน้ำเยอะมากขึ้น อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทำให้ตัวคุณสดใสขึ้นนะคะ กลับกันนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนโสดนะคะ โอ้โห คือไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามานะคะ ตุลนะคะ แต่พอมีเข้ามาแล้วไม่ถูกใจค่ะนะคะ คุณเป็นคนที่ปิดกั้นค่ะ ถ้า ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เข้ามาแล้วคุณไม่ชอบนะคะ คุณจะไม่ให้โอกาสเลยนะคะ คุณจะบล็อกเลยนะคะ ไม่พูดไม่คุยนะคะ เทแรงนะคะ คุณยินดีที่จะอยู่เหงาๆโสดๆนะคะ ดีกว่าแบบไปเสียเวลาคุยกับคนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยแหละสิ่งนี้แหละนะคะ ที่ทำให้ราศีตุลเนี่ย เอ่อ เป็นตัวของตัวเองแล้วก็โดดเด่นมากนะคะ ด้วยความที่เทแรงนั่นแหละค่ะ มันก็เลยเป็นเหมือนตัวท็อปของสังคมนะคะ เพราะทุกคนเนี่ยก็จะชอบคุณนะคะ ดูฮอตอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อ เตยคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากโสดต่อไปก็ไม่เป็นไรหรอกก็คีปเวนี้ไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ ตกกลางคืนก็เงียบเหงานะคะ อยากมีใครสักคนลองเปิดใจนะคะ ลองดูนะคะ ลดสเปค เอ่อ ลดสเปคของตัวเองลงมาบ้างนะคะ เอ่อ มันก็ต้องมีแหละเนาะสเปคนะของแต่ละคน แต่เตยคิดว่าก็ลองเปิดโอกาสได้เรียนรู้บ้างนะคะ อาจจะได้เจอใครใหม่ๆนะคะ ที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้ อย่าตัดสิน ใครโดยที่คุณยังไม่ได้รู้จักเรียนรู้เขานะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย โอ้โห จะต้องให้เวลากันมากเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าจะต้องดูแลกันในเรื่องของสุขภาพร่างกายมากๆเลยนะคะ โอ้ อย่าเพิ่งงอแงนะคะ อย่าเพิ่งงอแงกันนะคะ ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างมีเรื่องของหน้าที่การงานในตอนนี้นะคะ พยายามที่จะเปิดใจคุยกันเยอะๆนะคะ เอ่อ ใช้ช่องทางการสื่อสารให้เป็นประโยชน์นะคะ อาจจะมีเรื่องของการส่งเมสเสจนะคะ ส่งข้อความสั้นๆอะไรที่แบบ เอ่อ ทำให้ต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกันมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังคงไปได้ต่อและไปได้อย่างสวยงามด้วยนะคะ เพราะว่า The Star มาปิดท้ายนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณอดทนรอคอยนะคะ ช่วงเวลาดีๆนะคะ คุณจะมีนะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อืม แต่จะเป็นช่วงท้ายเดือนนิดนึงนะคะ ที่จะได้มีเวลาตรงกัน แล้วก็มาพบมาเจอกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Romance Angel กันบ้างดีกว่าเนาะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกว่าอะไรนะคะ It is safe for you to love นะคะ Open your heart to give and receive the high uh, the highest energy of all นะคะ โอ้ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันยังไปได้ต่อแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ให้โอกาสกันและกันนะคะ เรียนรู้ศึกษากัน ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่กระท่อนกระแท่นนะคะ ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะคะ ก็เปิดใจคุยกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันยังไปได้ต่อนะคะ แล้วมันก็ ปลอดภัยที่จะรัก คุ้มค่าที่จะเปิดใจนะคะสำหรับคนโสดเองก็เช่นกันนะคะ ถ้ามีคนเข้ามานะคะ ลองเปิดใจศึกษาเรียนรู้ดูนะคะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะได้เจอคนที่ใช่บ้างอะไรบ้างนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เรามาดูกันที่ Talking to Heaven นะคะ เป็นไพ่ Oracle สำรับใหม่ที่เตยเพิ่งซื้อมานะคะ เรามาดูกันค่ะว่า Soulmate ของคุณนะคะ คนที่คุณรักนะคะ หรือจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาบอกคุณว่า you are never alone ค่ะ โอ้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้นะคะ อย่าคิดว่าเรื่องของความเหงาเปล่าเปลี่ยวเนี่ย มันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็จะอยู่ถาวรคงทนตลอดไปนะคะ คุณมีคนที่ใช่รอคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณเปิดใจค่ะ แล้วก็ขอให้คุณเชื่อนะคะ ว่าคนที่คุณรักค่ะ เขาอยู่ไม่ไกลคุณเลยนะคะ ยังไงใจเขาก็อยู่ข้างๆคุณนะคะ You are never alone นะคะ เรามาดูกันที่ Angel Answer นะคะว่า นางฟ้านะคะมีข้อความอะไรส่งตรงถึงคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือใดๆก็ตามที่คุณตั้งข้อสงสัยอยู่ในตอนนี้นะคะ ตุลนะ เรามาดูกัน Recovery ค่ะ <laughs> ชาวราศีตุล คุณจะต้องดูแลสุขภาพของคุณจริงๆนะ นี่ซีเรียสเลยนะ เออ เตือนเลยนะคะ คุณต้องให้เวลาตัวเองนะคะ ส่วนใครนะคะที่สุขภาพไม่เป็นอะไรเลยนะคะ แต่มีเรื่องของ mental health นะคะ mental health คือ เรื่องของสภาวะจิตใจ อ่า ความเครียดนะคะ คุณจะต้องให้เวลากับตัวเองมากขึ้นด้วยการนั่งสมาธิค่ะนะคะ เปิดเพลงบำบัดระหว่างวันนะคะ จะจุดเทียนอโรมา เตาอโรมาบำบัดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ จะไปนวดนะคะ จะสวดมนต์ก่อนนอนก็ดีนะคะ ต้องให้เวลากับตัวเองในตรงนี้มากๆเลยนะคะ ดูแลจิตใจจิตวิญญาณของตัวคุณนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้เนาะ โอเค ดีอยู่นะ ดีอยู่นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก็ถือว่าจบได้สวยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะ เนื่องใน โอกาสของตรุษจีนนะคะ แล้วก็วาเลนไทน์นะคะ เตยขออนุญาตถือโอกาสอวยพรทุกคนทุกท่านนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ หนึ่งเลยนะคะ เรื่องสุขภาพ ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ กลับมารักและดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองโชคดีนะคะ สุขสมหวังในทุกสิ่งที่คุณปรารถนา ได้พบกับความรักที่ดี คนรักที่ดี ความรักที่คุณคู่ควรนะคะอ่ะแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เตยฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์ เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ ฝากกดติดตามทุกช่องทางการติดตามของเตยนะคะ Facebook YouTube TikTok แล้วก็ amarin ที วี ดอท คอม ด้วยค่ะ โอเค เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ตุล สำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีค่ะ